พี่เสือ เอาดีๆ เอาดีๆ เอาแรงๆ ทำเบามันก็ไม่ได้กินนะลูก แรงๆ แรงๆ เนี่ย มันมีปุ่มให้อยู่นะลูก พี่เสือ เออ ปุ่มมันก็มีอยู่นะลูก เอาสิ เอาสิ เอาออกมาแล้ว พี่เสือ เอาอีกไหมนี่ อีกไหม ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศเย็นมากนอกบ้าน ภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเริ่มเย็นตอนกลางคืน ตอน 2 ทุ่มนี้ก็เริ่มเย็น พี่เสือเร็วๆ แม่แบตจะหมดแล้ว พี่เสือ หม่ำไหม ถ้าไม่หม่ำแม่จะเข้าบ้านแล้วนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม กด กด เคยทำก็ต้องทำสิลูก เคยทำได้ก็ต้องทำได้สิคะ ไป พี่เสือมานี่ลูก พี่เสือ เมียวเมียวเมียววาว เมียววาว เมียววาว พี่เสือเมียววาว อ่ะ พี่เสือตรงนี้ค่ะ แรงๆ สิคะ เครื่องมันเป็นรุ่นรุนแรงค่ะลูก เบามันไม่ออกค่ะ <laughs> ลองหันหน้าไปทางเขาดู อ่ะ ทำยังไงนะลูก เอ๊ะ ทำยังไงล่ะ หม่าม้าเคยสอนแล้วแหละ อ้วน หม่าม้าเคยสอนแล้วนะลูก ทำยังไง อย่ากัดมือแม่นะ แม่โกรธนะ เออ ออกอัน ออกอันหนึ่ง มันจะกินได้ไหมอะแม่ อึส เอาหนึ่งสองสาม อึส อึส แรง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  เสือเอ้ย เสือเอ้ย เอาแรงๆ ลูก ทำไมมันออกทีละนิด มันไม่ออกทีละเยอะๆ หน่อยละลูก ไปหาแม่เขาละ แม่แมวก็คงอิ่มแล้วแหละ แม่กับลูก ตัวจะเท่ากันแล้ว ลูกอายุ 4 เดือนนะคะ นั่น ความอบอุ่น เดี๋ยวสักหน่อยก็เอาไปทำหมันแล้ว จะเอาทำหมันแล้วนะ ตัวโตแล้ว สักเริ่ม 5 เดือนนิดๆ เดี๋ยวจะเอาไปทำหมันแล้ว นั่นๆๆ หวง ลูกจะกินนมไม่ให้กินแล้วนะ เพราะว่าลูกตัวโตเกิน มันเจ็บ มันกัดนมฟันแมวเนาะ ว้าย เกือบได้ เอาใหม่ลูก เอาใหม่ พี่เสือตรงนี้ พี่เสืออย่าท้อสิลูก มา ตรงนี้ลูก ตรงนี้ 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 เมียวเมียวเมียว ไปทางโน้นสิคะ วันนี้หนูจะได้กินเหรอจ๊ะ ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงคะ เอาหน้ามาถู <laughs> พี่เสือ ทำแรงๆ ดิ อันนี้พี่เสือ <laughs> จับพี่เสือมาไว้ค่ะ พี่เสือออกแรงเยอะๆ นะลูก <laughs> อันนี้เนี่ย พี่เสือทำอย่างนี้ ว้าย นั่นไงพี่เสือ พอแล้ว